สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าเทศบาลสกลนครนะครับ ไปดูกันว่า เอ๊ะวันนี้ทำไมมีคนมาเยอะจังในเทศบาล ใส่เสื้อเหลือง ใส่หมวกสีฟ้านะครับ ไปดูกันครับผม อุ้ยเราเข้าไปดูก่อน อ่ะ ไปก่อน อ่ะเราเดินเข้าด้านหลังแล้วกัน โอ้จิตอาสามาเยอะเลยนะ จิตอาสามาเพียบเลยนะ นะ จิตอาสา วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย เขาถึงได้มากันเยอะแยะมากมายเลย นะ เนี่ย ให้ดูนะครับผมว่า วันนี้จิตอาสามาเยอะ นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ มีข้าวกล่องแจกด้วย นะ เป็นข้าวกล่องแจกนะ น่าจะแจกให้กับคนที่มาร่วมงานจิตอาสานั่นเองนะ โอ้โห มีกองสำเสบียงนะครับเสบียงอาหารก็คือกองทัพบกนั่นเอง นะ กองทัพบกมาทำอาหารให้กินเลยนะ โอ้ นี่ครับ อ่า นี่เราเข้าผิดทาง มาถูกทางแล้วทางนี้โอ้โห วันนี้ทำอะไรกินครับผม โอ้โห หม้อหนึ่งสองสามสี่โอ้โหสี่หม้อ ขอดูหน่อยนะครับผม ว้าว ใหญ่มาก กี่ลิตรหม้อหนึ่ง
หม้อนึงเหรอครับ น่าจะประมาณสิบห้า
สิบห้าลิตร สามสิบหกสิบ หกสิบ โอ้โห เลี้ยงคนได้ทั้งกองพัน
ครับ
อ่ะจากกองทัพบกนะครับอ่า กองทัพภาคที่สองเนาะ ค่ายกิจศิวรา อ่าอู้ เขามาทำอาหารกันอุ้ยนี่ไงทำอาหารเราก็ไม่เห็น เราเพิ่งเห็น ได้ โอ้โห เชฟ <coughs> เชฟทหารโอ้ยเชฟทหารครับผม เนี่ย เนี่ยเครื่องปรุงนะครับผม เตรียมทำกับข้าวให้กับ จิตอาสานะ วันนี้นะครับทหารก็มาสนับสนุน อาหารนะ ให้กับ จิตอาสา อ่ะทีนี้ <coughs> โอ้ย <coughs> นี่ครับ ทำอาหารเสร็จแล้วก็จะมานี่ตรงนี้ครับ ข้าวก็จะมาวางรอรอตรงนี้ครับ รอแพ็คนะครับแพ็คแพ็ค อ่ แพ็คเสร็จนะครับผม แพ็คเสร็จใส่แกงใส่ ไข่นะ โอ้พร้อมเสิร์ฟ อ่าแพ็คโอ้โห นี่ครับพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะ พร้อมที่จะเสิร์ฟนะ อ่า ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยมีไข่มีกะเพรามีข้าวนะแบ่งเป็นสัดส่วนเลยนะ โอเคนะเราไปดู จุดนี้ก็ เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ทหาร รวมกำลังกันช่วยนะทำกับข้าวกับปลา อันนี้ก็ อ่าฝ่าย น้ำดื่มนะ น้ำดื่มจากปอพอนั่นเองโอ้ยเอารถเครื่องกรองน้ำมาเลยเนาะครับเนาะ อ่าสนับสนุนเครื่อง อ่าน้ำดื่มนะ ต่อน้ำเข้ากรองออกมาเป็นน้ำสะอาดกินแซ่บนัวเลยนะ ครับผม อ่ะ โอ้จุดนี้ก็จะเป็นจุดน่าจะเป็นจุด สำหรับการลงชื่อหรือเปล่า ไปดูหน่อย จุดนี้ก็จะเป็นจุดลงชื่อนะ หรือเปล่า โอ้
ไม่มีอุปกรณ์
อ้าว
จะมีค่าใช้จ่ายด้วย
โอ้ ซ่อม จุดนี้คือ อ๋อซ่อมฟรีใช่ไหมครับผม
ครับเป็นเป็นเบื้องต้นถ้าถ้ามีอะไร
แต่อะไรนี่
ถ้าเรามี
อ๋อ จากหน่วยงานไหนครับผม
วิทยาการอาชีพพันนานิคม
อ๋อนี่ไงสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาวิทยาการอาชีพพันนานิคมนั่นเองครับผมโอ้ตอนแรกนึกว่าเป็นวิทยาลัยเทคนิคสกลนครซะอีก
ใช้คลินิกของไอ้
อ่า
ช่างไฟค่ะ
ช่างไฟฟ้าครับ
โอ้ครับผม
ทีมช่างไฟฟ้า
อ่ะ ก็มาช่วยงานนะ อ่าเหมาะสำหรับประชาชนที่เครื่องใช้ไฟฟ้า เจ๊งบงก็สามารถมาใช้บริการได้ใช่ไหมครับผม
ครับเป็นอาการเบื้องต้นครับอาการเบื้องต้นนะครับ
อืม อ่านี่ครับผมก็
ไฟไม่เข้า
เนี่ยผ่าเครื่องให้ดูเลยนะเออ เด็กๆก็ได้มีโอกาสได้ฝึกงานไปด้วยนะครับผม
นี่เอาเอา blower เอา
อืม
blower สีเหลืองมาเป่าเลยเป่าเป่าอันนี้ออกเพราะว่าอันนี้มันเป็น
อ่า ก็ทุกวันนี้ก็จะเป็นระบบ จอพวก แอล ซี ดี หมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นการซ่อมก็จะใช้ทักษะพอสมควรในการซ่อม นะครับผม ก็เป็นจุดหนึ่ง
ชุดบอร์ดนี้เสียก็เปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยนะ
โอ้ยใช่ครับผม ยกบอร์ดเลยเป็นพันเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่เราจะซ่อมเตารีดเครื่องใช้ไฟฟ้า ภายในบ้านนะเสียก็มาซ่อมได้นะ อ่า ครับ อุ้ยตรงนี้ก็จะเป็นซ่อม มอเตอร์ไซค์เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีเหรอครับผม ฟรีหรือเปล่าหรือว่า คิดแต่ค่าน้ำมัน <laughs> นะ อ่านี่ก็น้องๆกำลังจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ
ต้องเบิ้งหลอด
วันนี้ก็ อันนี้เปลี่ยนฟรีใช่ไหมครับผม
ครับผมเปลี่ยนฟรีครับ
อ๋อน้ำมันเครื่อง เอ้าแล้วโอ้เราได้รับการอนุเคราะห์จาก Honda ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
โอ้ Honda สนับสนุนหมายความว่าไม่จำเป็นต้องใช้รถ Honda ก็มาเปลี่ยนได้
ได้ครับผมเปลี่ยนฟรีบริการฟรีครับ
โอ้ สุดยอดเลย
อันไหนที่เป็นลักษณะตรวจซ่อมก็ จะเช็คก่อนถ้าได้เสียค่าใช้จ่ายก็จะแจ้งครับผม
อ่า ครับครับครับ
อ่าแต่ว่าบริการฟรีครับ
โอ้ดีมากเลยวันนี้ วันนี้เป็นวันอะไรครับถึงได้มา มาทำ ลักษณะการให้บริการประชาชน
อ่าจริงๆพรุ่งนี้เป็นเนื่องในโอกาสวันวันพ่อนะครับวันที่ห้าแต่ว่า
วันพ่อโอ้โห
วันนี้เป็น ก่อนวันพ่อหนึ่งวันพรุ่งนี้มันหยุดนะครับอ่าเขาจัดงานก็เลยเข้ามาร่วมครับของงานโครงการพิเศษ
ครับผมโอ้ อ๋อ อันนี้จากวิไล
อันนี้วิทยาลัยเทคนิคสว่างแดนดินครับ
เทคนิคสว่างโอ
ตัวแทนของช่างยน้ต์ครับ
นี่ครับผมแผนกช่างยนต์ของเทคนิคสว่างแดนดินนั่นเองนะ อ่า น้องๆก็กำลัง เคร่งเครียดในการ ลื้อนะ อย่าว่าลื้อเลยนะเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย <laughs> ภาษาช่างก็เรียกว่าอะไรกำลังให้บริการนะครับผมแต่ภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าลื้อนั่นแหละ <laughs> ไปด้านโน้นบ้าง จุดนี้ก็จะเป็นจุด ตัดผมฟรีนะจากไหนครับจากหน่วยงานไหนตัดผมฟรี กองทหารราบที่สามนะ แล้วก็ ภาคเอกชนนะ โอ้ ได้เสริมความหล่อกันด้วยนะ ตัดผมฟรี ผมฟรีนะครับผมวันนี้จิตอาสานะ บริการตัดผมฟรี ท่านไหนที่สนใจนะผมเผ้ายาวแล้วก็มาตัดได้นะครับผม เริ่มแล้วนะครับ จิตอาสานะครับเริ่มลุยงานแล้วนะครับผม โอ้ย พี่น้องจิตอาสาเราเนี่ยโอ้แข็งขันมากเลยขยันขันแข็งมากเลยนะครับผม ปัดกวาดวันนี้ปัดกวาดทำความสะอาดตลาดนะ โอ้โห มากันลืมเลยนะ มากันให้ลืมเลยนะ จิตอาสานะครับผม มาเริ่มออกปฏิบัติงานแล้วนะมาจากบ้านไหนแม่โบกไม้โบกมือหน่อย ฮะ โนนหอมซิตี้นั่นเองอ่ะ อ่าเยอะมากเลยนะ นี่ครับเริ่มกระจายกำลังไปสู่ตลาดนะอุ้ยไปตามจุดจุดจุดต่างๆนะ อ่าทีมอาสานะจิตอาสานั่นเองวันนี้ อาสาทำความดีนะ เนื่องจาก วันพรุ่งนี้เป็นวันพ่อแล้วนะครับผม ก็เลย ทีมจิตอาสาก็จะระดมกำลังกัน มา ทำความสะอาดตลาดนะ เนี่ยก็มีรถฉีดน้ำจากเทศบาลนครสกลนครนะ อ่า โอ้รวมทั้งทาสีด้วยนะ อ่าสีตรงไหนมันเลอะมันเลือนไปนะ ไม่ชัดไม่แจ่มแล้วก็ทำให้มันแจ่ม อ่า เนี่ยทาสีนะครับผม
คนละช่องสองช่อง
เนี่ยก็กำลังผสมสีนะ ผสมสี เออสีเตรียมแล้วเตรียม ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ บำเพ็ญ ตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนั่นเองนะ มาจากหน่วยงานต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะ ตลาดจะสะอาดก็วันนี้นะ เพราะว่าวันนี้ก็ หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นตชดไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน จิตอาสา ตาม ตำบลต่างๆนะ ที่อยู่ รอบๆเมืองสกลนครนะ ก็มาร่วมทำจิตอาสา ทำความสะอาดตลาดนะ พัฒนาตลาดนะ นี่การฉีด ทำความสะอาดล้างกันใหญ่เลยนะครับผม ฉีด มุมนี้ก็ฉีด ทำความสะอาดนะครับผม ตลาดก็จะสะอาดนะ แขกใครไปมานะลูกค้าก็โอ้ตลาดทำไมสะอาดจัง ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ จิตอาสา ในจังหวัดสกลนครทุกหน่วยงานนะ มาร่วมกันทำความสะอาดนั่นเองนะ